นี่ เกือบ ห้าทุ่มแล้ว โอ้ยนี่แม่สามหมื่นสี่สามหมื่นสี่ อ่ามาดู กดมาเสียบซ้าย เสียบขวา ขวามา เออต้องเลียนต้องเลียนต้องไหลลอกล่างเลยครับอ่า โอ้เจ้าทิวครับน้ำเงิน เพชรออกกัด ฝั่ง แดง ขวา กระแทกหมัดซ้ายครับ หมัดขวามาขวาเติมแข้งขวาขวาอีกทีหนึ่งขวามา ขวาอีกทีหนึ่งโอ้ย
เอา อยู่ไม่อยู่ครับแบบนี้
เอา เสียบมาเสียบคืน เสียบขวา
โอ้เอา
ซ้ายมาขวาไปขวามา เอา
โอ้ตอนนี้ไม่เกรงใจเจ้าถิ่นแล้วพี่มนัส
โอ้ย โอ้ยเสียบขวา กระชาก กดเสียบซ้าย โอ้ ซ้ายกับขวาครับ สลับดอกเสียบเลยครับทางด้านเจ้าเพชรโอกัสกับ ทิวเออทิวพยายามล็อกล่างล็อกแน่นล็อกเกี่ยว พยายามที่จะบังจะกันครับ นี่ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่ง สามหมื่นกับสี่พันครับ เดินหน้าเข้าหาครับทางด้านเพชรออกัส เสียบขวาคือมาขวาโอ้ยกระชากมา เป็นลูกเสียบลูกแทงและแหลมครับ ยังไม่มีเข่าเด้งเข่าตีครับ เสียบขวาเล
โอ้ยแม่
ย อ่า
แทงได้ถนัดทันที
โอ้
แบบนี้
นี่ก็สู้ยิบตาเช่นกันครับ
นะครับวรกิจจันทราพรครับผู้ชี้ขาดครับโอ้แข้งขวามาอีกแล้ว เพชรออกกัดแม่น้ำเงินนี่มีมันครับ ทิวครับ ทิวเก้าเก้าห้าห้า น่าจะเป็นงวดที่จะถึงนี่ครับวันที่สิบหกนี่แหละเก้าเก้าห้าห้าเต๋าครับไม่ต้องกลับ โอ้อา เข่าครับแม่ลูกขีบก็เออขีบเสียบ เสียบโอ้ย แม่เล่นไม่เกรงใจเจ้าถิ่นครับเพชรออกกัด ดูว่าทิวจะแก้เกมยังไงครับ ทิวทัดหรืออะไรประมาณนี้ครับทิวชื่อสั้นๆครับ อ้าวเข่าพยายามสู้เหมือนกันครับทิว โอ้ยแทงซ้ายคืนขวามา อยู่ไม่อยู่ครับลักษณะนี้ครับ เสียบขวาอีกแล้ว โอ้
หรือว่าเขาเป็น
ห้ายกนะครับ โอ้แข้งขวามาอีกครับสอดในเสียบขวา โอ้ลูกคีบลูกจับครับแม่คีบสวยครับเพชรออกัส ขณะที่ทิวก็พยายามสู้ครับแม่ นี่ผู้ใหญ่บุญนุ่มชูทั้งกำปั้นชูทั้งนิ้วเลยตอนนี้ เอาหมัดหนึ่งสองครับทิวเอาเดินคืน เอาเข้าร่องเข้าอีกแล้ว แต่แกทนทายาทครับหัวใจดีครับทิวอ้าว หมดยกที่สอง ยกที่สามครับครึ่งทางครับ โอ้เอามาสู้เข่าครับทิวครับหนีไม่ออกมันต้องสู้ครับโอ้เอาอีกแล้วยอดอกอีกแล้ว ต้องบอกว่าคีบสวยครับหักอีกแล้ว ผู้ใหญ่บุญนุ่มนี่ชูมือครับ ทั้งชูมือทั้งชูกำปั้น เอา โอ้แข้งขวาครับเพชรออกกัด
ตา
โอ้แข้งไปอีกแล้วพี่มานั้น
เออหมัดมวยมันกล้วยปลิ้ง
อ่า เป็นกำลังใจให้ทั้งแดงทั้งเงินครับ สู้กันไป เร็ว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 
มีโอกาสครับมีโอกาสทั้งคู่เอาโอ้ โอ้ มีจักรจี้ครับมีจักรจี้ครับ
เอา
เอา เอา
เอา
เอาครับไป
พี่มานั้นมีดีคนละอย่างครับ
เออเอา
เสียบไว้
เสียบ พี่โดนมาเยอะแล้วเอาถ้าโดนโดนมันจะเป็นไร
ได้ เสียบ
โอ้ เอาเอา เอา เอาเร็วเร็วเร็วมีโอกาสทั้งคู่เลยครับ มันจะไปยากอะไรกับอาวุธมวยโอ้ ออกได้ออกทำได้ทำ นี่ยกที่สามครึ่งทางแล้ว โอ้ยมีศอกมีหมัดหนึ่งสองสามสี่ โอ้ยเสียบซ้ายมา เพชรออกกัด เสียบขวาคืน ขวามา โอ้ เอามีตีเต็มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอฟซีทีมเชียร์ทีมแฟนคลับ เสียบใจมา ขึ้นเข่าขวาบังมา ขวามาเสียบขวา ขวาอีกทีหนึ่งมัดขวาคืน อ้าวเร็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 วยกสี่ยกสี่ยกสี่เร็ว ใครจะออกใครจะออกก่อนใครจะทำก่อนครับ มีเวลาตั้งยกกว่าครับ อย่าปล่อยเวลาเสียเปล่าไปเร็วนะ ยกที่สี่ จะบัดด้วยขวายาวครับเพชรออกครับ แข้งขวาทีหนึ่ง ขวามาขวาคืนขวา หมัดขวาหล่อบวกหล่อเติมเหมือนกัน แต่จังหวะมวยนี่ทางด้านเจ้าเพชรออกัสยืนบัง ยืนรอยืน เอ้า เร็วครับเร็ว โอ้
เกมยกสี่ครับโอ้ต้องบอกว่ามันจริงๆพี่มนัสคู่นี้
สกัดด้วยขวา
ใส่กันต้องบอกว่าลืมตายครับภาษาบ้านเราครับ
มีวูบมีวาบมีอาการเสียว อ่าเอาเร็วเร็วเร็วเหลือเวลาต้องยกเสร็จลูก
โอ้แข้งขวาอีกแล้วออกกันทิวแทงซ้าย ต้องบอกว่าน้ำอดน้ำทนนี่ต้องยอมรับครับทิวครับ แม่โดนทั้งแข้งทั้งเข่าครับต้องบอกว่าหัวใจใหญ่กว่าตับหมดยกที่สี่ครับ
กฤษณะนะครับ
อ่ะฝากถึงคุณแผนเล็กนะครับคุณแผนเล็กกับเพชรน้องหนิงนะครับอ่ะเพชรน้องหนึ่งนะครับดูตัวกันด้วยนะครับ
ยกสุดท้ายแม่
คุณแผนเล็กมาหรือยังครับ
ขาบาดจะตาย
คุณแผนเล็กมาหรือยังนะครับมาแจ้งด้วยครับ
โอ้ ยเข่าขวากับขวา
แต่เกมยกห้ายกสุดท้ายนะครับก็ฝากถึงคุณแผนเล็กนะครับมาหรือยังครับมาแจ้งด้วยครับผู้ชกอยากทราบนะครับ แล้วก็เพชรพยัคฆ์ด้วยนะครับ แจ้งเลยครับนักมวยที่เข้ามาแล้วไม่ได้แจ้งนะครับมาแจ้งนะครับ นี่เกมยกห้ายกสุดท้ายครับ เออ โอ้แข้งขวาไปอีกแล้วออกกัด เจ้าเพชรออกกัดผิวขาวครับ ผิวนี่ก็สู้ยิบตาครับไม่น้ำอดน้ำทนนี่เป็นเลิศครับ แต่แฟนก็คอยติดตามครับไม่แน่ครับลูกหลานบ้านเรานะครับอาจจะไปชกกันเป็น มวยเงินหมื่นเงินแสนครับต้องคอยติดตามครับ เกมช่วงปลายยกสุดท้ายนะครับ โอ้แข้งขวาเน้นๆมาอีก เกมช่วงปลายยกนะฮะ มั่นใจแล้วครับต้องบอกว่าสู้กันมาสี่ยกเต็มๆครับนี่ยกห้าเนี่ยก็จะเต็มยกแล้ว ใส่กันแบบไม่หยุดครับ จบยกสุดท้ายนะฮะ ชูมือให้กับมุมแดงครับเพชรออกัสโอเคขาส่งนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทิวเก้าเก้าห้าห้าเกียรติประเทืองนะครับอ่ะสามยกไม่มีเดิมพันนี่สามยก
สามยกก็มีคะแนน
อ๋อ อ่าแดงนี่เมืองจันทร์น้ำเงินนี่อุทุมพรครับ แดงนี่ลูกศิษย์ของสื่อสารเอื้อสัมพันธ์ครับโอ้ยแข้งขวาก็เต็มพุงครับ
ขวาอีกทีหนึ่ง
ลักษณะนี้นี่คู่ต่อไปมานั่งรอเลยครับ
โอ้ยมีสอง หล่นเลยครับหล่นครับ
เออ
เออ
จับมือถึง
แปดแล้วไงโชว์ให้ชกต่อครับ มีหนึ่งนับเลยครับเสียบขวามา
นี่เพชรทั้งคู่ครับเพชรมงคลกับเพชรวิวัฒน์เพชรตัดเพชรครับ เพชรหนึ่งนี่โดนนับไปแล้วครับเพชรวิวัฒน์
อุ้ยไม่หมัดขวาตรงครับ ศอกขวาอีกทีหนึ่ง โอ้ โดนหักโดนเทเหมือนกันครับ
หรือว่าเห็นพ่อแพทย์เย็บให้ใส่อาลางสิบสี่เข็มสวยนะ อะไรจากเล่นของมีคมครับ
เพชรมงคล ขวามาอีกทีหนึ่ง อ่าแยกแยกแยกห่างเชือกเชือกไม่เกี่ยวเชือกไม่เกี่ยวกลางเวทีครับกลางเวที นี่ตัวต่อไปมารอแล้วขอบคุณครับ โอ้บัตรหนึ่งสองครับ ศอกขวาเติมมาเพชรมงคล อ้าวโดนเกี่ยวเลยครับโดนเกี่ยวเลยอ้าวอ้าว
อ้าว มันไม่แน่นะมันไม่แน่นะมวยอย่างนี้ครับ
อ้าว อ้าวมีหนึ่งนับแล้วครับ เตะซ้ายครับเออสกัดด้วยแข้งซ้ายครับเพชรวิวัฒน์เสียบขวามาอีกทีหนึ่งขวา ขวาอีกทีหนึ่งขวามาเอาเอา
เอา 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 เอา
เอา บอกแล้วสมาชิก เอาเข้ามุมกลางครับมุมกลางมุมกลางอ่าไม่
เรียบร้อยสื่อสารเอื้อสัมพันธ์
ไหว โอ้ มี
โอ้ยถือบังไฟงานเขา
และโดนนอกครับ
ขึ้นมาไผต่อถือบังไฟงานเขาละบาทนี่ ตึงตึงแล้วครับพี่น้อง
ไม่รอเลยครับปอร์เช่ อ๋อ ปอร์เช่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นยี่ห้อรถยนต์ที่ หรูที่สุดและก็ราคาแพงที่สุดครับอ้าวโอ้ นี่ถ้าไม่มีหลวงพ่อเชือกช่วยไว้นี่อาจจะถึงพื้นเลยครับโอ้ย แม่ ตกโอ้ยบอกว่าสามยกสามยกนี่รีบชก อ้าวโอ้โห
อ้าวอย่าซ้ำอย่าซ้ำอ่าล้มแล้วอย่าซ้ำ มุมแดงนี่หน้าตาคล้ายๆกับจ่าพนมครับ ส่วนน้ำเงินในรูปหล่อ ผิวขาวออกตีๆครับ โอ้ยหมัดซ้ายครับ อย่าหลับ
โอ้ ย
อย่าหลับตา
โอ้
โอ้มาเป็นชุดมา
โอ้ยมีสองบวกเหมือนกันครับ
ครับสอง โอ้ถ้าไม่หลับตานี่โดนแน่นอนครับ
โอ้
เสียดายที่หลับตาฟันครับ โอ้พยายามหลับตายับ
โอ้
ตา
สายหมัดซ้าย ปอเช่ปอเช่น้ำเงิน
แดงบอกอย่างนั้น
แดงนี่คือสักกริน
ชกที่ไหนชกไปอย่าให้โดนตาครับประมาณ
โอ้ยแน่ หุกขวาซ้ายตรงหุกขวาหุกซ้าย สับศอกขวาบวกมาเหมือนกันครับสักกริน
เสียดายเป็นศอกเหียนครับศอกเหียน
หมัดซ้าย
อะ
ทางด้านปอเช่ปอเช่มีซ้ายครับ แล้วก็เติมด้วยขวา สามยกลูกสามยก
แต่สักกรินครับ
ชื่อดีครับโอ้แข้งขวาครับ
ไม่ไม่
ชกเอาดีๆครับ
เอาแลกแลกกันไปเลย สามยกสี่พัน แทงไหมแทงไหมเสีย
เฮ้ย
เอาแล้ว
โอ้
แกเหลือจะฟันเหมือนกันพี่มนัส
โอ้ เอาเลยครับเอาเลย
หน้าเป็นเปียกแล้วเข้าให้น้ำพักยกเข้าแก้ไขครับ เออเตะขาแล้วก็เสียมือตั้งการทรงตัวครับเอาแล้วระบบการหายใจเป็นยังไงนี่ดูหน้าท้องพะงับ
เดินทางมายกที่สองครับ น้ำเงินนี่จากหมู่ห้านี่หนองอาคูนครับ
โอ้เอา ชกดีนะครับทางด้านของ สักกลินบอกว่าต้อง
เอ้ย เออกระแทกบัดขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาตรงซ้ายอีกทีหนึ่ง ซ้ายอัดที่ลำตัวขวาบน ซ้ายมาโอ้ยซ้ายขวาบัวเหมือนกันครับซ้ายซ้ายมา
ต้องต้องสมมติว่าชกกันนะเอา เออเอาโดนเข่าก็ไม่ค่อยดีครับมีดีคนละอย่างครับน้ำเงินนี่มีหมัดหมัดนี่มีนวมครับส่วนแดงนี่มีเข่าเข่าไม่มีนวม นี่เงื้อเงื้อเงื้อแทงแทงขวาขวามาอีก ศอกศอกขึ้น กระแทกด้วยซ้ายตามด้วยขวา หมัดซ้าย เอาแทงไหมเสียบขวา เริ่มจะงองอ เอาพี่เลี้ยงแดงลงด้วยพี่เลี้ยงแดง โอ้เอาตุ้มปัดตุ้มโผแล้วตอนนี้เอา หมัดเสียบควายวิ่งเข้ามา อ่าสักกลินอ่า สายตาดีดุครับสักกลินครับ อ่ามวยขวาครับน้ำเงินนี่ซ้าย ทีมงานบอกว่าเตะเตะตีล่า พยายามขยับครับ ปอเช่ครับแม่สงสัยเครื่องยนต์จะ ลูกสูบน่าจะมีการติดขัดเล็กน้อยถึงปานกลางครับ อ้าวโดนหมัดหมัด เอาแล้วปอเช่เอาเครื่องควายมาทีนึงเอาหมัด แลกกันไปเลยครับแลกแน่จริงมึงไปแน่จริงมึงไปโอ้หน้าสะบัดครับ แทงครับทีนี้แทงครับเดี๋ยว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 เอา อยู่นี่อยู่นี่ เออไอ้นี่มันชอบแทงด้านหลังครับเออช่างนุ่นอุทุมพรน้องชายมาแล้ว ต้อนรับด้วยนะครับเพิ่งเห็นโอ้ยมาเดี๋ยวเทนอยอยู่พอเอ้ย เออหมดยกยกสุดท้ายครับ แดงสักกรินน้ำเงินปอเช่ครับ สี่พัน เออใช้ความยาวเป็นประโยชน์ครับสักกรินตอนนี้ ขณะที่ปอเช่นี่ต่อยไม่ลงชักจะคิดหนักเหมือนกัน นี่แข้งขวาครับมีการสลับขาครับไม่คล้ายๆกับนักเตะ อิตาลีครับ สลับขาหลอกอ่าโดนหมัดไปทีนึง นี่เข้ามาเข้ามา กระแทกขวาตามด้วยซ้าย สักกลินคิดยังไงอ้าว เออมัดมัดอ้าวไม่ใช่จะมีหมัดตัวเองอ้าวตามด้วยแข้งเอาลื่น <laughs> อ้าว อ้าวชกก็ต้องดูคู่ชกด้วย บนเวทีไม่มีใครช่วยได้ครับ ต้องช่วยตัวเองครับหมัดซ้ายตรง ต่อเช่ครับเดินอ้าว เนื่องจากเติมน้ำมันมาใหม่ครับ ยกสุดท้ายอ้าว สักกลิน <laughs> สลับเท้า คล้ายๆกับ เอา มา ยกสุดท้ายยังมองไม่ออกครับแฟน จะเอาใครต่อดีครับเอามา เสียบ ขึ้นเสียบเอา เอาพยายามรวบรวบเทครับมา อ่าลุกเอาเทเขาทำไมเราลุกช้าครับทีนี้ เดิน สายมืดแม่ น่าจะมีฮีรันม้วนแผ่นดินครับเมื่อสักครู่ เอาอีก ยกนี้เราจะไม่ตีระฆังง่ายนะครับแฟนๆครับเนื่องจากมวยชกมัน ลูกผู้ชายก็พูดเล่นนะ คล้ายๆจะตีตลอดครับมวยคู่นี้ไง เสียบอีกแล้วเข้าร่องเอาเชือกไม่เกี่ยว เกี่ยวไม่เกี่ยวต้องจับไว้ก่อนเลย เอาละจบยกสุดท้ายครับเกมจบโล่งออกไปทีครับ อ่า อย่าลาดน้ำนะครับอย่าลาดน้ำเยอะนะครับไม่มวยไหลอีกหลายคู่นะครับเหลืออีกหลายคู่นะครับ ชูมือให้กับมุมแดงครับไม่นั่น